บ่แซ่บดอก
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อน มากินพันกระปุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง พันกระปุ่นใส่หอยหอยเชอรี่ไปหาเมื่อวานนี่แหละ
เนาะ
สบายดีนะลูก
สบายป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
ว้าหอยเต็มปาก กินดีๆนั่งดีๆอย่าเห็ดกระดิกกระดอก
กินพันข้าวปุ้นนะ ฮะปิวไปเบิดแล้วนะ
ปิวไปเอาปิวไป อยากปิวแล้วก็ได้
อืมหน่อยใช่แม่แล้วนะ อืม
กลับไป
กระแลนมาอยู่
จับมา จับไปนับใจ
พัก พวกน่ะเขากินน้ำลัง
เอามาเบิดก่อน
แจ่วกับแจ่วหวานซ้ำโอ้ย ไปได้ตำแจ่วสม หอยเชอรี่พี่น้อง ง่าย
จากแนวกิน
สบายดีป่ะลุง
เรื่องดัง ไปดิป่าลุง เด้อ
น่ะ
ป่าดัง
ยำแล้วเขายังเห็นลง
ๆฝากมึงกินข้าวปุ้นกับหยังสาว มื้อนั้น กินเบิดบ่
กินปลา
เดี๋ยวมึง
กินปลา กินปลา กินปลา
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
โอ้ยผักกับแจ่วก็ลุยกันอยู่ เบิ่ง สิเอาออกเบิ่ง
จับจับจับ
ให้อลุยนี่
หาเหล็กนะ
ไก่แล้วนี่ก็ตากอะ
ต้องเอามือยุบพี่น้องเอ้ยเอาบ่วงบ่แซ่บ ต้องมือ มื้อนี้พักผ่อนพี่น้องเอ้ยพักเผาห่านมัน
เอาแล้ว
กินบ่
บ่ได้ไปทางใดก็บ่ได้
พักผ่อนหย่อนอารมณ์
ทางใดก็ลัดโควิด
ทางใดก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยทางใดก็คาโควิด ทางใดก็คืดญาติ อยู่แต่เฮือน ใครแน่แต่ไปป่าไปดงบ่มีโควิด ไปในเมืองย่านพี่น้องเอ้ย บ้านนี่ก็ไปดินน้ำ
นั่นน่ะ
โอ้มันหยาบก็ได้
มันยังไง งามขนาด
ไม่โตใช่
อันนี้คนงามนะ ปึกจึกอยู่ อุ้ยป้าลุงบ่เลียเบิ่งเด้อคะแนน
แบบดีๆลูกเห็ดเยอะๆเยอะๆ
ผมก็บ่มัก ดึงกระปุ่น
จังได้กระยันโควิดพี่น้องเอ้ย กินหอยผัดมากจิ้มกับแจ่วอันพันกับปุ่นพี่น้องเอ้ยมันบ่เข้ากันจักหน่อยปานใด ต้องแจ่วซีฟู้ด
อะไร มันย่อยนะลูกกระเบื้องนี่ก็ว่ามันย่อยนะ
เผ็ดๆสมๆ ต้องติดตาม
เดี๋ยวสิพูดจิตนะ
ต้องติดตามแจ่วใหม่ก่อน ก็ได้แจ่วเก่าก็กินกับอันนี้ซะ
อันนั้นมันหัก ได้ละ
จะได้แจ่วพันกับปุ่นว่านนี่ เหลือ
คะแนน
กินแล้วว่างเนาะ โอ้ยนาทีสิอาคันสมซะก่อนหอย
ขันมาขึ้นเลย
ลุยโลด
แจ่วมันกระสมบ่แห้ง เอาแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง
สม
ถ้าใส่บ่วงมันแซ่บเนาะ ใส่มือแล้ว
กดงม น้องข้าวอยาก พากันบีบดูเลยเด้อแม่บ่มีแห้งย่อเด้อมื้อนี้เด้อ
ซื้อมายังบ่เคยย่อน้ำขึ้นเองยากเถื่อ พวกมาส่งน้ำเขาส่งน้ำเขาก็ย่อขึ้นให้เลย ส่งน้ำเขาก็ย่อขึ้นให้เลย
มันคุยซะมาก่อน ไก่กูนี่มึงสิตายจังมาตัวนี้
ไก่ตัวนี้มันสิตายดอกมั้งอยู่ดอกหมาตัวนี้เขาว่า จักบอกเออ
เออไก่กู
มาตัวนี้
อืม
ไปไก่ไป
ก็เพื่อน
มาให้มาตัวนี้ มาให้เลี้ยงบ่
ว่าวิ่งตามมาเป็ด มาตักเก่า
ลายไปจ่อมันยังลูกนะ ไปจ่อมันลง มันสิ โอ้ย เมายาบกสิ้นบ่คือเมายาไปจัง ปวดหัวเว้ย
บอลตูนดินนะ กินหอยจืดแล้ว
พักผ่อน
มันกระปุด
จะไปหมดน้ำมือใหญ่ใช่ไหม
หลังจากอัน กินพันข้าวปุ้นเรียบร้อยก็มาต่อกินก้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวปี่นออกมาเยี่ยมยามเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเล่นน้ำนั่งมาเนี่ย
สบายดีพี่น้อง มากินก้อยนำกันเนาะ
หนึ่งก้อยพี่น้อง
มีหลายสาวเด้อพี่น้องมื้อนี้
สบายดี ตัวทั้งกิน
รอต้องกิน จ้าจ๋า
กับผู้สาว สิจองไผกระจองเด้อมีแต่ผู้สาวเด้อเนี่ย
เห็นได้ลูก
เอาอีกกี่เคส
จ้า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 
บายดีปะลุง
สบายดีป้าลุงนะลูกละ
แบบไหนแบบไหน
ตาหอนแท้ผมบ่ได้มัน
โอ้ยมัดให้นะมันบ่อยู่เฮ
ได้ยังแน่นะ
้ยมัดละแกะมัดละแกะมัดละแกะ
เมื่อวานนี่เพิ่นบ่ไปกินขนมเมื่อวานนี่แม่นบ่ แม่นบ่เพิ่นนี่บ่
มันมันจ้ะ
ไปบ่วานนี่นะ
เรื่องป่าเมียบ้านเนาะ
พากับไปลินน้ำเฮ้ยเมื่อวานนี่
กินขนมน้ำมัน
สบายดีไว้ไว้
น้ำเอื้อยไม้ตัวเมื่อวานนี่
สบายดีป้าลุงไว้ไว้
เอาอย่างอีกบ้าน
หวานนี่เนาะ
งอก
หวาน
งอกแม่หยุดโทรศัพท์เมื่อกี้นี่
บ่ค่อยมักหวานปานใด
ถึงน้ำตาลถึงกะทิเด้
เอาห้อย ยังกระยามันดอกบาน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกัน
มื้อนี้สาวปี่นออกมาเยี่ยมยามพี่น้องเอ้ย
เนี่ยค่ะไป
กินหนังกอย
เงินดียามดี
มากินหนึ่งพอดีมาพ่อหนึ่งก้อยพอดี
มันโดนพ่อกันเถอะหนึ่งพี่น้อง
บนหลังอ่ะ
โอ้หลายปีเลยได้บ่ได้พอกันเนาะ
แซ่บพี่น้อง เนาะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
มันคือนี้
ไปเฮ็ดงานนำกันตะกี้
หรือว่ามื้อนี้เลิกดีที่ฉันเลย
<laughs>
ยังได้มาพ่อกันเนี่ย
แม่น
ไปเฮ็ดงานนำกันตะกี้นะพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองไทย อยู่แถวใดก่อนนะตอนนั้นเฮา ราชพฤกษ์บ่
อยู่ แถวอันจรัญ เห็นนำกันบ่
จะลั่นบ่ ซอยราชพฤกษ์เด้เนาะ
แม่น
หมู่บ้าน หยังก็
หมู่บ้านปึกพิลม
หมู่บ้านพฤกษ์พิลม
เบิ่งอีนางเบิ่ง
สมัยตะกี้นะ เอาไปพอกันอยู่ ไปพ้อกันแหละ คนบ่ได้เห็นกัน3 4 5 ปีเนาะ
อืม
ไปเห็นผ่านกันแวบแบบคุดแบบสะดุดตาหั่นนะ
นี่คือคนบ้านเฮาแท้บ่
หืม บัดนี้
ส่งน้องไปโรงเรียน
จักไปถามไผก่อน ถามแม่รัสเซียบ่
อืม
ว่าหมอเวียงน่ะเฮ็ดงานอยู่ไส ว่าอั่นถามดูหมอเคยไปหลับน้องอยู่โรงเรียนนั้นนานาชาติ ถามไปถามมาแบบเอาเบอร์กันมา ไปหลับน้องก็ไปเจอกันนะบัดนี้เนาะ ตะกี้น่ะเห็นกัน
เฮาก็เคยไปช่องช้ำเทื่อโรงเรียนนานาศาสตร์นะ
เป็นเพื่อนในเขาโรงเรียนนำกันตั้งแต่ป .1
ไปเอาน้อง ของไปเฮ็ดงานกับไป
หากไปเห็นคนอยู่กรุงเทพแล้วมัก
อยู่น้ำเพิ่นเทื่อหนึ่งไปเลี้ยงน้อง
ถามนะคนบ้านตัวเองน่ะ
หลังจากบ่ได้เรียนกับบ่ได้พ้อกันอีกเลยเนาะไปพ้อกันอยู่กรุงเทพพู้นแหละ
บ่ได้พ้อกันเลยแล้วก็ไปพ้ออยู่กรุงเทพ
อืม
เห็นหมู่กันตั้งแต่น้อยๆพี่น้องเอ้ย
อืม
เห็นเฮาก็สะดุดตาเพิ่นก็สิสะดุดเฮาอยู่ดอก
จื้ออยู่
แต่ว่าบ่กล้าทักเนาะ
แต่คนบ้านเฮานะ
คนบ้านเฮาน่ะเห็นมันหัก แบบ
อืม
มันแปลกดูนะตุกตักโลดเลยว่า
มันแบบมันสะดุดเลยแบบ
<laughs> มีเส้นนะ
กินดีๆลูกกินดีๆกินดีๆคนหู
แบบเป็นหมู่กันเนาะก็แบบเห็นแต่ว่ามันบ่ได้เห็นกันหลายปีนะ
ก็ฮู้อยู่ว่าไปกรุงเทพแต่บ่ได้เคยเห็นกันจักเทื่อปีน่ะ
บ่ฮู้ว่าเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะบ่ได้ติดต่อกัน
บ่ฮู้เลย
บ่ได้มีเบอร์กัน
ก็แม่นอยู่
ตะกี้ยังคักแล้วบ่มีเฟซเนาะมีแต่เบอร์หั่นนะ
หลังจากนั้นก็ แม่น
ตะกี้น่ะยาก
ยาก
บ่มีเฟซนะ
ยาก ประชุมซ้ายจนหูออกฮ้อน
หลังจากกันอันนี้มาก็มาเลยได้ มาแล้วก็แล้วเลย
หลังจากที่
มื้อนี้นะไผอยู่ไสก็เห็นเพราะว่ามีเฟซ
ใครอยู่ไสก็เห็น ตะกี้นะคันประชุมซ้ายก็จนออกฮ้อนหู
เมื่อกี้มีแต่โทรแบบโทรเบอร์เนาะ
โทรหากัน
โอ้ แจกเบอร์ตะกี้นะแจกเบอร์กัน
ว่า
แจกเบอร์เนาะ
เอาแม่
มาแม่
ทางนี้บ่กินบ่เนาะทางนี้เนาะ ซ้ายมาทางนี้ก่อน
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ยังเมา
ยังเมา
ทางไหนหาเงินพิเศษนะ
จากธุรกิจยังดอกกันนะ
ทางนี้บ่ได้หาเงินกินอย่างเดียว
มีแต่กินอย่างเดียว
เดียว
<laughs> ตายบ่ <laughs> แห่งเศรษฐกิจโควิดอยู่
กินหามลายได้
กินน้ำแล้วมันดี
กินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเตรียมโต
ย่างหนักได้
เรียบร้อย
สิไปใช้ต่อเนาะ
มาจิไปเก็บผิกเนาะ
เก็บหมักพริกพี่น้องเอ้ย
หัวสิได้หรือบ่เนาะ
แต่ว่าติดตามรับชมอยู่ช่องสาวปี่นเด้อพี่น้อง
ส่อง สไตล์สปินนะพี่น้อง
สไตล์สาวปี่น
แม่น
ตอนเก็บหมักเพชร
แต่พูดว่ามีหรือบ่เนาะ
ช่องนี้ ขอจบคลิปไปพอสำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อขอบพระคุณหลายๆ
สบายดี
เห็ดหยัง มันบ่เข้ากล้องเบิดบ่น่ะ ฮะ
บายดีพี่น้อง
สบายดี
แหม่หลัง
ขาส้มนะ
อาส้มอยู่ช่อง
ตาส้ม
สาวปี่นพี่น้องเอ้ย
ส่องสไตล์สปิน